สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับก็มาพบกับบ่าวลำปางตามข่าวกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเตือนภัยพายุสำหรับดีเปรสชันที่จะก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางและก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนผ่านประเทศเวียดนามตอนล่างปลายแหลมยวนและจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ในช่วงวันที่สองถึงวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ทำให้ลมฝ่ายตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ส่วนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนั่นเองครับ มาดูในช่วงของวันที่ หกถึงแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีแนวโน้มในการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างเคลื่อนเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างก็จะทำให้ภาคใต้ก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากอีกเช่นเดียวกันนะครับก็ยังไงก็ขอเตือนภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางภาคใต้หรือเกษตรกรทั้งหลายนะครับก็ให้ควรระมัดระวัง ระมัดระวังในช่วงวันเวลาดังกล่าวที่ผมได้บอกมาข้างต้นนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็มาเตือนภัยกันเท่านี้นะครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้อง ทั้งเกษตรกรและชาวบ้านและประชาชนทั่วไปก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมโอกาสหน้าเราค่อยมาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ